เอาดิครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆมาครับฝ่ายป้องกันนะฮะ <laughs> เราจะด้องหรือไม่นะครับอย่ารู้กันเลย แต่ว่าผมอยู่ตรงเนี้ยผมจะเสร็จเอานะ <laughs> ไป เอาล่ะครับโอ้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 โดนถังยิง เจ็บตัวฟรีเลย ทีนี้แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวเคาะ แม่งเอ้ยโดนจากไกลๆด้วย หนักเลย มันยิงสุ่มขึ้นมาว่ะ โอ้โหเจ็บเลย ต้องการยาด่วน ยาอยู่ใส โหอะไรครับเนี่ยรถถังเหรอ อุ้ยอุ้ยรถถังเหรอชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตไล่ลงก่อนนะเพื่อนๆนะ เจ็บ แต่คอให้มันเจ็บไปเฉยอะ เอายาก่อนไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห อาร์ พี จี ขอยาก่อนเด้ ขอยาก่อนเด้โอเค เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวหัวแตก หาจุดเล่นไม่ได้เลยอะ อาร์ พี จี โอ้โห ไล่ไปก่อน ไม่โดน โอเคค่อยๆใจเย็น มันมีตัวเดินหลัง เพื่อนเราไปล้อมด้วยนะ มันจะเดินเข้าแดงว่ะ โอ้ยยิงลำบากว่ะ โอ้เพื่อนเพื่อนก็ประจำจุดนี้ด้วย เพื่อนจะเอาเอได้แล้วด้วยตอนแรก บุกเข้ามาแล้วเหรอ เจ็บไหมน่ะ รถถัง โอเคใจเย็น รถถังทั้งรถถังทั้งคน แม่งเอ้ยไม่โดน ดูไว้ดูไว้ มันจะส่องมา มันมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันอยู่ท้ายฝั่ง หลบไปแล้ว แม่งเอ้ยเกี่ยวหัวไป ไม่มียา supply เลยเหรอ supply กระสุนอะไรเงี้ย มันทำท่าจะเข้านะ เริ่มปูควันขาวมาแล้ว โอเคเก็บได้อยู่ ต้องการ supply กระสุนนะเพื่อน love มีไหมเนี่ย หลบไปเด้เจ็บไปเด้ เติมไปเรื่อยๆเว้ยกูมียาอยู่ โคตรมันนะผมบอกเลย มันชุบไม่ได้อะเพื่อน love เฮ้ยกระสุนหมดจนได้ เฮ้ยเนี่ยโอ้กล่อง supply เพื่อนวางไว้แจ่มเลยเพื่อน ขอบคุณมาก ค่อยๆไล่เช็ค ทีละจุด อันตราย พยายามดันพยายามค้ำไว้ ตรงไหนเพื่อนเพื่อนมันยิงไปไหนวะ โอ้โห <laughs> มันยิงโคตรแรงเลย เพื่อนใจเย็นเด้ ไม่โดนนะ ค่อยๆเปิดจุดไป อันตรายครับมันเริ่มยิงยัดรถถังมันยิงกับ มันยิงตุ่มในบังเกอร์ได้ เดือดจัดเลย รถถัง ตุ่มไปก่อน ไม่โดน หลบไปก่อน รอชุบรอชุบเอ้ยไม่ใช่รอชุบเลยวะ รอซ้ำ เราค้ำไว้ อาจจะไม่ได้กิวเยอะนะฮะ อยู่ในช่วงค้ำไว้ก่อน รถถังไม่อยู่ท้ายฝั่ง ยิงไล่ก่อน ถังมันยิงตุ่มเอาเรื่องเลย ลงไปลงไประวัง มันคิดว่ามันจะปูเข้าทางไหน ไม่โดน รถถังที่ผ่าแล้วมันเห็น อือหือยิงยับเลยเว้ย ที่เราจะเอาเอได้แล้ว โอ้โหเฮ้ยเพื่อน มันก็ตายห่าหรอก หลบก่อน นี่ไงบอกแล้ว คือเราเอได้แล้ว ไปลองไล่เช็คดีๆกัน โอเคเจ็บนะ โอเค เจ็บนะน่ะโอ้โหนัดเดียวเอง ไปได้ assist ไป ลบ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 มันจะยิงเข้ามาแล้ว โอ้โห ไอ้ป้อมปืน รอเพื่อนมาชุบ ต้องกำจัดป้อมปืนทิ้งอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนฮัลโหลเพื่อน love อุ้ยเพื่อนเราอีกคนหนึ่งตายกำจัดได้หนึ่งตายยี่สิบอ่ะ ดองคนเยอะน่าจะบุกจัดอะผมว่า ไม่มีใครมาชุบเราเลยอะ ผมยื้อสุดชีวิตแล้วตอนนี้ ได้แค่นี้แหละครับ โอ้โหเราว่ะ เพื่อนมันเพื่อนมันไล่ไทยฝั่งเลยยังโหด โอ้โหยังโหดโอ้โห สุดยอด ข้าขอคารวะท่าน คือแบบสุดจัด โอ้โหมุม เสียงใครวะ ยิงคอไปก่อน เอ๊ะปอม เฮ้ย เดี๋ยวไป ถล่มไว้ก่อน ถล่มป้อมเนื้อไว้ก่อนจับตุนจับตุน มันเอาตั้งป้อม โดนด้วยนะ น่าจะน่าจะแตกไปแล้วป้อม โอเคเอาถึงกัน มาอย่างนี้เปล่าวะไฟไฟไล่ก่อน เพื่อเราเปิด รถถัง โอ้โห เอารถถังมาค้ำแล้วว่ะ ไล่ไปก่อน โดนป่ะโดนนะ ยิงไล่ไปก่อน ไล่ไปก่อน ไม่โดน ไม่ไง โอเคได้อยู่ ค่อยๆไล่ไปทีละจังหวะ ไม่โดน ป้อมแตกป่ะหรอยังยัง เติมปืนก่อน ไล่ไปตรงทางฝั่งไว้ ไม่โดน ระวังมันจะล็อกขึ้นบีนะ เดือดจริง เพื่อนเรานี่มันไล่เปลี่ยนเกมได้เลยนะคนนั้นเมื่อกี้ หลังนะว่าแล้ว ว่ามันต้องเกิดหลัง มันต้องเลาะมาใช้ฝั่งจนได้ เดี๋ยวเกิดมาไล่ก่อน โอเค เกิดมาไล่บนนะไล่ A เกิด A เกิด A เดี๋ยวไล่หลังก่อนไล่หลังก่อน ขึ้นดิ เกือบไป แหม มันจะมาอีกว่า ด้านหน้าเรามีเนี่ย เกือบไป มันยังที่มีเสียงอยู่เลย มันจะล้อข้าง เราต้องค้ำข้างไว้ ขึ้นไปดิเออ โอเคเพื่อเราปล่อยตรงนี้นั่นไง มันต้องมา บี ผมว่าแล้ว โดนนะ เราค้ำฝั่งนี้ไว้ก่อน โอเคเพื่อเราเอา บี ได้ละ ไม่โดน โดนหัวไปทีนึง โอเคได้ assist ไป ได้ assist ไป คอยไล่ โอเค อันตรายอันตราย อ๋อเสียงใครนึกว่าเสียงใครเสียงเพื่อนเรา เราค้ำไกลอย่างเดียวเลย คอยไล่จังหวะให้ เรากระสุนก่อน บุกยากอะ่ะผมบอกเลยฝั่งเราแม่งแน่นจัด แต่ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันครับ ไปบุกใกล้ๆดีกว่าเพื่อความมัน ไหนๆเราก็คุม formation ละ ไป โอเค ด้านหน้า มีตัวอยู่ด้านหน้าด้วยหมอบไว้ ระวังระวัง อาจจะพลาดได้ มีตัวอบข้าง รู้สึกว่ามัน จะมีตัวเข้าข้างอยู่ป่ะ ยินเสียงอยู่ หมอบคานไว้ก่อน เนี่ย หมอบไว้ ด้านหน้ามีอีก โอ้รถถัง แม่งเลย เดือดจัด ไงวะ เพื่อน ทุบไงวะนะ ไฟใครวะ โอ้โห เครื่องบินเหรอ น่าจะใช่นะ อ๋อไม่ใช่ ระวังด้วย เพื่อนระวังด้วยเด้ โอ้หัวมาระวังเด้ ดองกันไม่พักเลยวะ ชุบกัน เจ็บเลย ถอยก่อนถอยก่อน ไปตั้งหลักกัน โอ้ด้านหน้านี่ก็มี มีตัวคอยขึ้นอยู่นะ คือค้ำไม่พักเลย รถถัง หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้ ไล่ไว้ ไล่ไว้ไล่ถอยไว้รถถัง เร็ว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  ไอ้ถอยไว้ อีเดียแตกแล้ว หายอ่ะโอ้โหโดนจากด้านข้าง <laughs> เราน่าเป็นสายเคาะ เล่นน่าจะเล่นเคาะเคาะด้านบนดีกว่า เพราะว่าเรามันมันมันคนละสายกับเพื่อนนะเพื่อนเรา มันบุกยิงไง เราควรจะเคาะไล่กดหัวมัน ผมไปบุกงั้นคือแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลยเสียกิวฟรีๆ ดีกว่ามาเคาะไล่ไล่ไทยฝั่งก่อนให้เพื่อนดีกว่า ไม่ได้กิวไม่เป็นไรครับ ขอเคาะไล่ชายฝั่งไว้ คอยเคาะไล่ชายฝั่งไว้ คุม formation ให้เพื่อนแบบนี้น่าจะ work กว่า โอเคคอยไล่คุมไว้ work กว่าที่ผมเล่นเนี่ย ได้อยู่มั้ง โอเคค่อยๆ ค่อยๆไล่หายจังหวะ มีตัวเข้าเหรอไม่น่าจะมีนะ โอเคเพื่อนค้ำไว้อยู่ตรงนี้ รถถังคอยไล่ อีกนัดหนึ่งเสร็จแล้วน่ะ มันน่าจะถอยลงไปหมอบ ไป มีรถถังไล่ค้ำว่ะ หมอเห็นแล้ว ไล่ยิงไปก่อน ขาดนัดนึง แม่งเอ้ยมันหมอบลงไม่ทัน ไม่โดน โอเครถถัง โอเค ไหนวะ โอ้โห แม่งบุกเข้ามาว่ะ มองไม่เห็น บุกเข้ามาเว้ย รอหมอมาชุบ เจ็ดเท่ปืนอะไรวะเนี่ยร้อยนัดปะน่ะ น่าจะเป็นร้อยนัดนะที่เพื่อนเรายิงอยู่อะ ฝั่งเราไม่มีหมอเลยอะ มีแต่เพื่อนคอยซับกันอะ โอเคต้องเกิดใหม่อ่ะ <laughs> โอเคมันนอนยิงเลยว่ะร้อยนัด มาลงไหนเนี่ย มันจะมาลงฝั่งเรา ใช่ปะเนี่ยเหยียบหน้าเหยียบหน้าเหยียบหน้า เหยียบหน้าไว้ โอเคไปลงด้านบ้านบนว่ะ มันสั่งไปลงด้านบน ระวังระวังระวัง ไล่ไว้ไล่ไว้ โดนนะแต่ไม่ขาด โดนครับแต่ไม่ขาด มันลงไปก่อน คอยไล่ ลงมาก่อนลงก่อน โดนค้ำ เดี๋ยวยิงไล่สุ่ม มันประชิดว่ะ ใจเย็นใจเย็น มันจะบุกประชิดด้านข้าง มีกี่ตัววะน่ะ มันบุกประชิดด้านข้าง งามไส้ ต้องล็อกไว้เลยอะ โอเคต้องล็อกไว้ก่อน หน้าหลังเลย เจ็บปะน่ะ โผล่มาเด้ ไม่โผล่แล้วเหรอเพื่อน เอาแดงมาลงตรงนี้ว่ะ สั่งแดงลงข้างกล่องว่ะ โอเค แต่เลื้อยเข้าว่ะ หายกดไม่ลง ตัวนั้นตายไปแล้ว เสียดายว่ะ เฮ้ยเสียงอ๋อเสียงเพื่อนเรา ต้องคอยล็อกอะ โดนนะ คือเราสั่งของไปลงเหรอ หรือมาลงใส่เราวะ ไปลงข้างหลังนู่นเลย สั่งไงมันวะสั่งไปลงข้างหลังเฉย อาจจะไปถล่ม อาจจะไปถล่มรถถังก็ได้ มีตัว ใช่เหรอ เมื่อกี้เหมือนใครยิงตรงนี้แถวๆเนี้ยเพื่อนเรามั้ง ยิงไม่โดนเลยมือสั่น ถูควันแบบ ขึ้นไปอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ยผ่านนัดเดียว สวยๆโอ้โหขาด โอเคสวย sniper คอยเคาะอยู่ โคตรเดือดอ่ะ แต่เพื่อนเราไปด้องเสียไปด้องข้างบน หายละ จุ้มได้ปะเนี่ยเพื่อนโอ้โห รถถังว่ะ เพื่อนนี่ก่อน มาเอารถถังเดินละ เพื่อน ดองข้างบนว่ะ มันเอารถถังเดินละ งามไส้กระสุนก็เหลือน้อย เดือดจัด ได้แค่ไล่อ่ะ ได้แค่ไล่ไปก่อน มันไล่เราลงชายฝั่งเลยเว้ย โดนหัวเต็มเลย ยังมีไหม ไม่โผล่ บนล่างไม่มี สั่งของมาลง <laughs> แล้วถังแตกเหรอ รอรอมุมเราเป็นมุมที่แบบน่าโดนสไนมาก มันมีกรอบไง สั่งไปลงข้างบนว่ะ แต่เราบุกชายฝั่งหมดแล้ว มีรถถังฝั่งโน้น ไม่โดน โดนสองนัด เพื่อนเราสั่งไปแล้วว่ะ โอ้โห ทำไมเราสั่งไม่ได้อะ ผมอยากสั่งได้มั่งอะ รถถังว่ะ เอาสุดหน่อยเลย ในรถในนั้นไม่มีใช่ไหม นึกว่าบนเรือจะมีตัว โอ้ในชีวิตจริงฝาร้องครับอีกห้าสิบแปดตัวก็ชนะละ โดนหัว แหมหลบไปทันนะมึง หมอบทัน ขออภัยในเสียงฝนนะครับ โคตรมันน่ะกำลังมันเลย อืม แตกวะ ไม่แตก ไม่แตกว่ะ ฮ่าถล่มไรถล่มรถถังเล่น สวัสดีเพื่อน ไหนหันมาเคาะเหรอ ไหนโผล่มา ไม่โผล่มาเพื่อน เอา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 ไงยิงไม่โดน เอาเอาเอา เอาเอาเอา ยิงไม่โดนเฉย อะไรครับเนี่ย รถถังมาแล้ววะ รถถังพ่นไฟมาแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็น รถถังพ่นไฟ หารถถังพ่นไฟ ถอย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  ถ้ามีเสียงฝนขออภัยนะครับ ป้ายข้างหน้า โอเค มีตัวบุกไว้ ป้าย โอเค เดือดจัด หมอบไว้ มีตัวปะ โห ใครเอาฟ้าไปลงตรงนี้วะ เอามาลงทำไมเพื่อนตรงนี้ เดี๋ยวได้ของไปลงท้ายลิงนู่น ไปลงท้ายลิงเลยเพื่อน สามตัวชนะแล้วเนี่ย โดนหัวเต็มๆเลย ปีนขึ้นไปโอ้โหตก ปีนขึ้น บนนี้เลยยืนแอคบนนี้เลย ยิงก็ไม่โดนโดนแค่นัดเดียว นี่อ่ะ เอาแดงมาลงว่ะ รถบุกว่ะ จะจอดรถเข้าอ่ะ เอาที่เต็มพร้อม ยัดโหลไปเลย ห้าตัวก็ชนะละ แตกเหรอ มีปะ เหลือสองตัวมันมันเข้าเอแล้วเนี่ยเฮ้ย รถถัง รถป้าย เอาเรื่อง หมอบไว้ ชนะ <laughs> โคตรมันในที่สุดผมก็ชนะบ้างเนี่ย <laughs>